จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะวันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดพุธกลางวันวันที่หนึ่งกันยาถึงที่เจ็ดกันยาจะเป็นอย่างไรใบแรกห้าเหรียญนะครับใบที่สอง เจ็ดดาบนะครับใบที่สามนะครับหนึ่งเหรียญใบที่สี่นะครับราชินีถ้วยนะครับ บอกบอกเลยนะสัปดาห์นี้นะครับคนที่มีคู่แล้วห้ามทะเลาะกันนะห้ามทะเลาะกันนะห้ามงอนกันนะในสัปดาห์นี้คนที่เกิดพุธกลางวันห้ามห้ามทะเลาะกันแล้วคนที่มีคู่ครองแล้วอย่าเจ้าชู้นะในสัปดาห์นี้นะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดคุณเจ้าชู้คุณจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่จะไม่ได้เงินก้อนใหญ่นะครับสิ่งดีๆกำลังรอในว่าจะการงานจะมีความมั่นคงนะครับโชคลาภสิ่งที่ร้องขอจะมานะครับแต่เจ้ากรรมนายเวรของท่านคือคู่ครองที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงเจ็ดกันยายนนี้ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะแล้วคนที่เจ้าชู้เนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะดึงดวงท่านนะครับทำให้ท่านไม่ได้เงินก้อนใหญ่ทำให้ท่านไม่ได้มีความมั่นคงโชคลาภก็จะหายไปนะสิ่งที่ร้องขอจะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นศีลข้อสามในสัปดาห์นี้นะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันระมัดระวังให้ดีสุขภาพนะครับร้อนๆหนาวๆอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะมีความเครียดความกังวลปล่อยวางนะครับตั้งจิตให้มีสติแล้วคุณจะโชคดีสำหรับพุธกลางวันนะฮะทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ